สวัสดีเพื่อนๆนะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ เชฟ OPTRA นะครับเสร็จแล้ว ที่ยกระบบนะครับ ลูกค้านัด คิวเข้ามานะครับจากเมื่อวาน ตอนนี้ โลประมาณ20นะครับ โล20ไฮอยู่215นะครับโดยประมาณ แผงคอยร้อนระบายได้ที่ ออกจากคอมมานะครับ87 88ประมาณนี้ ระบายแล้วเหลือ60นะครับ ก็โดยประมาณเกือบ30กว่าองศานะครับ แล้วก็ ความชื้นสัมผัสอุณหภูมิภายในได้ 7.5 นะครับ 7.5 โดยประมาณ แผงคอยร้อนใหม่นะครับ ตู้ใหม่วาล์วใหม่นะครับอุณหภูมิภายในนะครับช่องกลางอยู่ที่ 6.9 นะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 39.8 ครับ เปลี่ยนพัดลมด้วยตัวหนึ่งนะครับ เอาของโตต้าคัมรี่มาใส่ นะมัน หาไม่ได้ <laughs> มันหาไม่ได้ นะครับท่อเย็นดีเปลี่ยนเป็นน้ำดีนะครับมีน้ำเกาะ อุณหภูมิก็ค่อนข้าง สูงไปนิดนึงนะครับจากคอมแอร์วิ่งเข้ามาน้ำมันคอมใช้น้ำมันคอมเดิมที่มาจาก คอมแอร์เลยนะครับ89โอ้ถือว่าสูงอยู่เหมือนกัน อันนี้ไฮกำลังดีดขึ้นนะครับ ยังไม่แต่ก็ไม่ถึง250นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับยังไม่นิ่งนะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องมาแล้วประมาณ7นาที8นาทีนะครับยังไม่ถึง10นาที ลงไปที่ ถ่านจะหมดแล้ว ลวนนะครับหลอนนะครับเครื่องนี้ ถ่าน9โวลต์หมดไวมากนะครับ แดกไฟที่เป่งเลย นะครับท่อก็ จับน้ำดีนะครับไม่มีปัญหาใดๆ ตัวนี้ก็จะนิ่งหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 6.6 องศานะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ประมาณ40แล้วกัน นะครับประมาณ40อุณหภูมิภายใน 6.6 ก็ถือว่าเย็นนะครับถือว่าเย็น ไฮ ไม่เกิน210 25สักทีไม่พัดลมไฮไม่ทำงานนะครับตัวนี้ พัดลม step high ไม่ทำงานทำงานแต่ step low อย่างเดียวเลย สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย ฝั่งขวาอยู่ประมาณ 7.4 7.5 นะครับโดยประมาณ อันนี้ test อย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วไม่มีปัญหาอะไร แผงนะครับใช้เป็น เดนโซ่คูเกีย นะครับ ของเดิมเปลี่ยนทิ้งไป นะครับระบบ ยกทิ้งหมดนะครับ ตู้แอร์ก็เปลี่ยนทิ้งไปไดเออร์ก็เปลี่ยนทิ้งไป นะครับนี่ตู้แอร์เดิม คุณภาพก็ไม่ได้ ชุ่มฉ่ำเลยคอมแอร์เดิม ก็หนักอยู่นะครับ ไม่มีกำลังเลยนะครับกำลังอัดน้อยมาก กำลังอัดน้อยมาก เฮ้ยรถรุ่นอะไรวะเนี่ย โตต้าอะไรปาโด้เหรอ
แลนด์โรเวอร์แลนด์ครูเซอร์
แลนด์ครูเซอร์ตัวใหม่เหรอ โอ้ทะเบียน9999ด้วย แน่นอนจริงๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับเอามาให้ชมเฉยๆทุกอย่างก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องดูนะครับว่าสามารถทำความเย็นลงจากนี้ได้อีกไหม ถึงเร่งเครื่องก็ไฮไม่ถึง250ผมว่าไอ้เครื่องผมเนี่ยมันเพี้ยนแล้วเพราะว่า ถ่านมันจะหมด ถ่านจะหมดละเพี้ยน ไม่ถึง250สักทีเร่งก็ไม่ถึง นี่อยู่ที่ 6.2 ก็ถือว่าลงครับ ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็เทสรอส่งงานนะครับ เปลี่ยนตู้ เปลี่ยนกรองแอร์ให้ลูกค้ายกระบบทั้งหมด นะครับน้ำมันคอมก็ใช้ของจากที่คอมให้มาเลย ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยเกินไปก็ไม่รู้ ไม่ได้เทลงมาดูเลยเพราะมันใหม่จริง 92ความร้อนค่อนข้างสูง จากคอมแอร์วิ่งมาแผงคอยร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ผมไม่มีค่ามาตรฐานตัวนี้เลยว่ามัน ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าผมจับจาก จับจากตัว ท่อเลยนะจากท่อแอร์ แต่ถ้ามาจับเนี่ยด้านหลัง ก่อนที่จะเข้าแผงเนี่ย นะครับผ่านสายมาแล้วเนี่ยนะ มันก็จะอยู่ประมาณ70 กว่า ไม่ถึง90ละ88 87โอเค ไม่มีอะไรครับ รอส่งงานดีกว่า นะครับไม่มีอะไรละ อุณหภูมิ ภายนอกภายในนะครับรถใช้งานได้ปกติแอร์เย็นปกตินะครับคอมไม่มีเสียงดังนะครับกำลังอัดดี พัดลมทำงาน ปกติก็พร้อมที่จะ ส่งลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าก็มารับคงจะเป็นเย็นๆนะครับไว้เจอกัน คลิปถัดๆไปดีกว่าเนาะ ช่างก็จะได้ไปหาข้าวหาปลากินแล้วคราวนี้ <laughs> ผมไม่ได้กินข้าวเลย โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ